พี่เอกพี่เซียนด่านนี้เหรอ
ใช่พี่เล่นอย่างบ่อยบอกเลย
ลุย
โอเค let's go
พร้อมไปลุย
ไป let's go
เฮ้ยบันไลแล้ว หยิบอาวุธ พระเจ้าพระเจ้าตาพี่ พระเจ้าตาพี่ พระเจ้าตาพี่ อันนี้อะไรอ่ะ
ตายค่ะ
เอาข้างล่างมาตายเหรอ
ข้างล่างมันตกลงมาตาย
อะไรวะเนี่ยเขาห้ามตกตอนแรก เฮ้ย
มันก็กระโดดตามพี่
เฮ้ยไม้ผมเองไม้
เฮ้ยอย่า อย่า
โอ้โห
อย่า
โอ้ยมันหนักเลยวะ
ก้า ก้า นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เจมส์อย่า ไอเจมส์ไปไหนเจมส์ไปไหน เฮ้ยเจมส์อย่ายุ่ง
โอ้ยลม
โอ้ย โอ้ยน้องแบทอย่าทำพี่ โอ้ย
ทำไมนะ เดี๋ยวก่อนกูตาย
ไอเจมส์มาดิ
ตายแล้วกูตาย
ไอเจมส์
พี่
อย่า ไอ้นี่
ไอ้
ไอ้ตรงนี้ ไอ้ นี่ไอ้ อย่า อย่าเฮ้ยมาดิ มาดิ
อย่าอยู่อย่าอยู่กับผม
นี่เฮ้ยเอ้ยมาดิมาดิเจ้าเป็ดน้อย
จับมันถอนขน
เฮ้ยเฮ้ยจับอยู่
อย่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หมอนี่มันเล่นตกทุกคนเลย
อะไรเนี่ยนี่ก็โดน
โอ้ยอย่าทำพี่ เฮ้ยใครปีนไปไหนวะ ไม่มีคนปีนหนีไม่มีคนปีนหนีไม่มีคนปีนหนีอยู่แบน
ใครมันลอยข้ามฉากไป
ขึ้นมาแล้วมันตาย
ใช่เหรอพี่
ข้ามฉากไป
มีคนปีนหนีพี่เอกหนีไปไหน
ตาย
น้องแบนมา
ไปก่อน
ด้วยเจ็บ
ดูเลย
ยาย
อะไรอย่าทำซ่าอย่าทำซ่า
<laughs>
เดี๋ยวก่อน
นี่แน่
ยกไปเลยยกไปเลย
มาดิ
นี่มันเซียนเหรอวะ
มันลุมกูโดนลุม
ตายเป็น
ตะแบน
จูก่อน
เงี้ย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 
5 hours later.
ตายห่าเหรอ พี่เอกลอย
มานี่ ฮ่า เย้อ้าว
ส่วนพี่
มันเล่นตกเป็นไอ้หมอเนี่ย
ผมซุยไซด์ ตัวกูแล้วมันโดดลงไปท้องกู
พี่โปเต้พี่เอาพี่
ไอ้ยอย่าตอพี่ อย่าตอพี่ ตอพี่ตอพี่
เย็ดมา
วางลง
อมยิ้มโคตรแรงเลย อมยิ้มแรงมาก
お前はもう死んでいる。何？
เอฟเอฟ
น้องแพ้ยาน้องแพ้อะไรวะเนี่ย
คนละศพคนละศพไปพี่ไปช่วยกัน
เฮ้ยเอาจุ๊บจุ๊บ อะไรวะเนี่ย
โดนจู ใครอย่าไปล้มตามขอบไอ้เต้มันอุ้มลงหมดเลย
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเจมอย่า
เพียงระเบิดเพียงระเบิด
ผมได้สติ
กา
กาอย่าอยู่กุ้ง
นี่แน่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 
โยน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  เอฟ เอฟ
ไอ้ก้าเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
ไฟจ้าไฟจ้า เป็ดย่างเป็ดย่างเป็ดย่าง
คืออะไรโอ้
เป็ดย่าง เป็ดย่าง เอ๊
เต้ยาเต้ของ
เอ๊ะไปไหน โอ้ย ขอร้องจ้าเจมส์ยาเจมส์เจมส์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ก้ามาก้ามา ไปไป
เย้ เย้ พี่ โอ้ย อะไรวะเนี่ยปืนช็อตไอเจมมันได้ปืนช็อตเจมมันได้ปืนช็อต
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย เงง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 ไอเอฟยาเอฟยาเอฟ
ไปปล่อยกู
เอฟ เอฟยาเอฟยา
อย่ามาอยู่ใกล้ผมอย่ามาอยู่ใกล้ผมอย่ามาอยู่ใกล้ผม
เฮ้ยเอาก้าก่อนเอาก้าก่อนก้าจะชนะแล้วเอาก้าก่อนก้าจะชนะแล้วก้าจะชนะแล้ว เจมเจม ก้าจะชนะแล้วเอาน้องไอเจมส์พี่ อันนั้นพี่เอกไอเจม เอาก้าน้องพี่เอาก้าเอาก้า
มันหู
นั่นมันหูกู ไม่นะ ยิงซ้ำด้วยยิงซ้ำ
เดี๋ยวอย่า
ก้ามันชนะเลย เอฟยา เอฟยา
พี่พี่เลยพี่พี่
อย่า
อย่า
เดี๋ยวอย่าอยู่กับ
พี่ยาพี่อย่าห้ามผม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  พี่อย่าห้ามผม พี่
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโดนลงรู ไม่
อย่า
บุหรี่บุหรี่
อะไรวะเนี่ย
บุหรี่บุหรี่
โยโยโย
เอาก้าก่อนเอาก้าก่อน
แล้ว
เอาหรอ
น็อกแล้ว
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เดี๋ยวมัน
อย่า
ไอ้หยา
อย่า
ไอ้หยา
ผมปีบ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 
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า
อยู่ไหน
อยู่ไหน อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ตรงนี้
ผมอยู่ไหน ผมอยู่ไหน ผมอยู่ไหน
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
จมน้ำไปแล้ว ไม่ผม
ใครรอดใครรอดเอ้าแพ้ชนะ แพ้ชนะ
ดูเดือด
เลือดมันลา
ทำไมคุณมาถึงตลกเลยอย่าเพิ่ง
เอ้ย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
พี่เอก
กระโดดถีบใคร
เอายังอยู่
ลงได้ลงได้ลงได้ลงเรือลง
ลงได้แต่ลงไม่ได้มันลงไม่ได้ เออ ไม่นะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโดนไอพ่น ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงไอเอฟเอฟทำอะไรกูเห็นนะเอฟ
ไอ้เจ๊อย่ามาดักกู
สูตรพี่ยังอยู่ข้างบนสุด
พี่รอด้วย รอด้วย
อย่าขึ้นมา
ผมเป็นเป็ดผมว่ายน้ำได้
พี่รอผมด้วย
เดี๋ยวพี่เจมยังอยู่อีกเหรอ พี่เจมยังอยู่อีกเหรอ
พี่เอกมาพี่เอกมา พี่เอกพี่จับไปหน่อยพี่จับไปหน่อย พี่เอกพี่จับไปหน่อยพี่จับไปพี่จับไป อย่างแน่นเงี้ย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 
อยู่เลย
เฮ้ยมันปีนยังไงอ่ะ
พี่เอกดอกเลย
มันปีนยังไงวะ
ที่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเราแพ้เลยตอนนี้
ขอ
ไรเดอร์คิก
โอ้ยโดนทีบ น้องแพ้จ้าแพ้จ้า
ระเบิดใกล้อย่าไปเล่นระเบิดอย่าเล่นระเบิดอย่าเล่นระเบิด
ไม่นะ
โอ้ไปนักไกลเลย
โอ้ยโดนระเบิด ระเบิดใคร เฮ้ยใครอยากเห็นนะเอฟหรอเอฟจากเดิม เอฟอะ เอฟเอฟขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเอฟขึ้นบนกันขึ้นบนกันเอฟขึ้นบนกัน
ไอ้กูไปไหนเนี่ย
พี่จิกหนูเป็นไก่เลยพี่เป็นไก่หรือเปล่า
อุ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย อย่านะ อย่านะ
เอ้ยเอาอะไร
การโดนพี่ การโดนพี่การโดนพี่ ไปก่อน
เอ้าเริ่มใหม่แล้วเดี๋ยวก้า
น้องพี่ทำอะไร
ผมไปก่อนละผมไปยศสูงสุดก่อนละเจ๊
หมีไฟ เฮีย เฮีย
ดับดอยดับ
ฮ่า พี่เอกอยู่ไหนพี่อยู่ไหนอะ
ขอร้องละขอร้อง
พี่เอกโดนที่ดูดซ่วมพี่เอกมาที่พี่เอกมาที่ พี่เอกมาที่ พี่เอกที่ดูดซ่วม
ไปกูไปกูไปตำรวจจะขึ้นแล้ว
โอ๊ย
เดี๋ยวมียาด้วยเหรอ
ออกไป ออกไป
พี่เอก
ออกไป
พี่แขนผมพี่แขนผมแขนผม พี่แขนผมพี่แขนผมพี่ กูบีดตั้งนาน
มึงเนี่ยนะ
แข็งปากเลย
ผมติด
ได้แล้ว
พี่ขึ้นก่อน เทเข้าคอ
เต้รออยู่
ไม่นะ
โอ้โหต่อยอย่างแรง
น้องพี่รอพี่ด้วย นี่ใคร
This is Sparta!
ว่าไอ้เจ๊โอ้โห กูปีมาตั้งนานไอ้เจ๊ กูปีมาตั้งนานมึงโมงกูทีเดียว โอ้โหปีมาตั้งนาน
มาพี่เอกยื่นมือมาพี่เอก
หายแล้วจะโหลแล้วเนี่ยโอ้ย กล้า
เดี๋ยวทำไมพี่เอาสลบเฉย
ไอ้นี่แน่ เราแมท แกไปไหนเอ้า
อย่า
มันลื่นเอฟมันลื่น
โอ้ยโอ้โหตายเลย
เอฟยา
ใส่นัว
นี่แน่นี่แน่เงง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 
โอ้ยไปไหนแล้วอ่ะพี่เอกตายแล้วเหรอ
โอ้ยเอฟยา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 
ไม่อยู่เลย
กล้าปล่อยพี่กล้าเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
ยังอยู่อีก
ไอ้
โดราเอมอนตอน
ไม่ผมขึ้นไม่เป็น
กล้าไป
ไม่นะ
จิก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 
พี่ลอยแล้วก้า
เพชรยามาดึงพี่ อย่าดึง
พี่จับพี่อย่ามา
อย่าดึง
ไอ้มอนอีกแล้ว
โดนดัง
โอ้ย ยา
โดราเอมอน
ไอ้เจมส์อย่าจับกูเจมส์เจมส์อย่าจับกู
มึงอย่าจับขา
ไอ้เจมส์อย่าจับกู
แม่งเอ้ย
โดราเอมอน
เอฟชนะอีกแล้วเนี่ย
ปีนมาทั้งชีวิต
โอ้ยชิดฮึบ ฮึบ
นี่แน่ นี่แน่ ไหนคนไหนเออ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับทำการบ้านกินข้าวอาบน้ำนอน เย้ <laughs> ขอบคุณมากฮะ